ตัวยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของแบรนด์ JUKI รุ่นที่หลายท่านนิยมชมชอบกันเหลือเกินนะชุดนี้นะหลายตัวมากนะครับที่ทางร้านจัดส่งให้ลูกค้าไปเนี่ยผมให้หลาย ๆ ท่านทายนะครับว่าลูกค้าเอาไปใช้งานประเภทแบบไหนตอกติ๊ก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 ตอก ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงคิดว่าน่าจะโอ้ย ตัวระดับนี้ต้องเป็นโรงงานแน่เลย ไม่ครับบอกได้เลยครับล็อตหลัง ๆ ที่ส่งไปเนี่ยหลายชุดมากนะครับร้านซ่อมผ้านะครับใช้งานง่ายนะครับสวยงามแถมเป็นรุ่นใหม่ก็ขึ้นชื่อครับว่า JUKI นี่คุณภาพมาตรฐานความแข็งแรงความทนทานไว้ใจได้ แต่ที่แปลกใจนั่นแหละครับ ก็คือร้านซ่อมผ้านะครับผมบอกงี้แล้วกันนะครับในการเลือกซื้อจักรเย็บผ้านะมันไม่มีตัวไหนถูก เราเลือก ถูกหรือผิดนะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าความจำเป็นนะครับความชอบของแต่ละท่านนะไม่เหมือนกันฉะนั้น เราจะเลือกตัว เริ่มต้นนะครับ ตัวระดับกลางหรือตัวสูงไปเลยเก็บให้มันจบไปเลย เลือกที่จะไปใช้งานโรงงาน หรือเลือกไปเปิดร้านตัดเย็บหน้าร้าน หรือไปเปิดร้านซ่อมผ้า หรือ ซื้อไปใช้งานส่วนตัวที่บ้าน ก็เคยมีลูกค้าที่ซื้อ 9,000C นะครับตัวท็อปสุดของ JUKI เลย ไปใช้งานส่วนตัวก็มีเยอะแยะนะครับ ฉะนั้นนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะชอบเอาความชอบเราเข้ามาก่อน เราดูแล้วสเปคทุกอย่างโอเค เหมาะกับเราซื้ออะไรก็ได้ให้มันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปแค่นั้นเองแล้วอย่างผมก็จะแนะนำแบบนี้ ต่อให้เราซื้อราคาถูกมานะเราได้ตัวราคาถูกๆมาเลยนะครับ แต่เราไม่ใช้งานมันก็ไม่คุ้มค่าอยู่ดีถูกต้องไหมครับนั่นแหละ